បាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងស្រីស្រីរំលបោសរងវាងខាងវេទ្រូបាត់ខោក្នុងអត់ទៅស
ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องนักกล้ามโอรีวิวเวอร์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เป็นรูป before after ตอนนี้นะครับ จนถึงเดือนสิงหานะครับ เดือนที่ผมจะแข่งนะครับ ผมจะเริ่มออกกำลังกายแบบจริงจังนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมก็โดนกักตัวนะครับ เพราะผมติดโควิดนะครับผม ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เลยถ่ายคลิปอยู่ห้องนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่าตอนนี้ผมน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ แล้วผมหายดีปุ๊บผมจะเข้าตารางแบบจริงจังนะครับ ก็ให้ทุกคนคอยติดตามผมด้วยนะครับผม ว่าผมจะอะไรยังไงนะครับอ้อผมลืมบอกไปเลยว่ารุ่นที่ผมแข่งนะครับ คือรุ่นแอดนะครับ ความสูงไม่เกิน 175 นะครับ ก็นะครับก็จะเป็นประมาณนี้หุ่นของผมนะครับ คือก็จะอ้วนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีก 3 เดือนต่อจากนี้ ผมจะเป็นยังไงนะครับ จะได้ที่เท่าไหร่นะครับ ใครที่ดูมาถึงขนาดนี้แล้วช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะลงด้วยนะครับ และเทคนิคที่ผมจะเอามาใช้อะไรยังไงนะครับ การคุมอาหาร การกิน การซ้อมนะครับ เป็นยังไงนะครับ ผมก็จะบอกให้หมดทุกอย่างนะครับ โอเคครับ ก็ให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปของผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ